สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mystery World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของอวกาศกันดีกว่านะครับทุกคนตั้งแต่ SpaceX เนี่ยนะครับผมได้นำการสำรวจอวกาศกลับมาอีกครั้งเนี่ยดูเหมือนว่าการแข่งขันทางอวกาศเนี่ยก็จะถูกจุดขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในภาคเอกชนหรือว่าในภาคของรัฐบาลเองก็ตามเนี่ยนะครับมีการกระตือรือร้นในการที่จะทำโครงการใหม่ๆเกี่ยวกับอวกาศมากๆถ้าเป็นภาคเอกชนเนี่ยคู่แข่งคนสำคัญของ SpaceX ก็คงจะเป็น Blue Origin แล้วนอกจากนี้เองเนี่ยถ้าในภาครัฐเนี่ยนะครับนอกจากทาง NASA แล้วก็ยังมีทางฝั่งของอินเดียมีฝั่งของจีนนะครับผมที่พยายามจะทดสอบหรือว่าทำภารกิจต่างๆบนอวกาศกันมากมายเลยล่าสุดนี้นะครับผมวงการวิทยาศาสตร์นะครับกำลังจะมีการทดลองครั้งใหม่นะครับผมที่จะทำให้เราได้มีความรู้มากขึ้นเยอะมากๆเลยครับแล้วก็เป็นเรื่องราวที่ทำให้เกิดดราม่าขึ้นมาด้วยนะครับผมเรื่องราวนี้เนี่ยนะครับผมได้เกิดขึ้นจากโครงการของนักวิทยาศาสตร์จีนนะครับที่ได้เตรียมที่จะทำการทดลองส่งลิงไปยังอวกาศนะครับแต่เฮ้ยการส่งลิงไปยังอวกาศเนี่ยมันก็ดูจะไม่เห็นจะต้องมีดราม่าอะไรขนาดนั้นเลยนะครับผมเพราะก่อนหน้านี้เองเนี่ยนะครับก็มีการส่งสัตว์อื่นๆเนี่ยขึ้นไปบนอวกาศมากมายนะครับแต่ตรงนี้ก็เข้าใจได้นะครับผมว่าคนที่รักสัตว์เนี่ยเขาเป็นยังไงแต่สำหรับผมเองเนี่ยนะครับผมคือการทดลองด้วยสัตว์เนี่ยผมทำใจได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันก็แลกมาด้วยความรู้มากมายมหาศาลที่มนุษย์ได้มาถูกไหมนะครับผมแบบว่าอย่างอีลอน มัสก์เองเนี่ยนะครับก็มีการฝังชิป Neuralink เข้าไปในแบบสมองลิงอะไรแบบนี้มันก็มีการทดลองกับสัตว์ซึ่งถามว่ามันมันเป็นเรื่องที่มีความแบบผิดศีลธรรมไหมมันก็คงแบบกึ่งๆเทาๆนั่นแหละครับแต่ถ้าเราไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะมันก็คงจะไม่สามารถพัฒนาเทคโนโลยีพัฒนาโลกขึ้นไปต่อได้นะครับผมมนุษย์มันก็หยุดพัฒนาไม่ได้นะครับตรงนี้เองเนี่ยก็เลยคิดว่าสุดท้ายอ่ะผมมองว่ามันเป็นธรรมชาติซะมากกว่านะเราเป็นแบบสัตว์ที่อยู่บนแบบห่วงโซ่อาหารบนสุดอะเราเป็นคนที่อยู่เหนือห่วงโซ่อาหารอะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยการที่มันจะมีเรื่องแบบนี้เนี่ยมันก็คงจะเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับผมแต่เนี่ยผมก็เคารพสิทธิ์ของทุกคนนะบางคนบอกว่าเราก็ต้องทำเพื่อความก้าวหน้าของมนุษย์กับอีกกลุ่มนึงก็บอกว่าเราสงสารสัตว์ทุกชีวิตมีคุณค่าอันเนี้ยคือผมเคารพของทั้งสองฝ่ายเลยนะครับผมว่าไม่ว่าคุณจะคิดยังไงก็ตามแต่เอาเป็นว่าอย่างผมเองเนี่ยผมก็เข้าใจแล้วก็เห็นใจสัตว์นะที่ต้องถูกเอามาทดลองแบบนี้แต่แบบว่าเราทำอะไรได้อะสุดท้ายถูกป่ะเราก็คิดได้ว่าโอเคเราเราคิดไปเราก็แก้อะไรไม่ได้นะครับเราก็ได้แต่ appreciate สิ่งที่มันเกิดขึ้นในโลกใบนี้นะครับผมอันนี้ก็บอกทุกคนเอาไว้เผื่อใครจะมาดราม่าอะไรอย่างนี้ทีนี้เองเนี่ยการส่งลิงไปอวกาศตรงนี้เนี่ยนะครับผมมันจะมีอะไรที่แตกต่างจากการส่งสัตว์เนี่ยขึ้นไปบนอวกาศครั้งอื่นๆมากมายเลยนะครับเพราะว่าคราวนี้เองเนี่ยเขาไม่ได้จะแบบว่าเฮ้ยส่งลิงไปดูแล้วแบบลิงมันอยู่ในอวกาศได้ไหมวะเพราะตรงนี้มันก็ค่อนข้างพิสูจน์มาแล้วนะว่าสัตว์ก็อยู่บนอวกาศได้ถ้าแบบว่ามีอากาศมีอะไรเพียงพออะไรอย่างเงี้ยนะครับผมในกระทรงกระสวยอะไรก็ว่าไปมนุษย์อวกาศเนี่ยก็มีคนประจำการอยู่บนอวกาศถูกป่ะมีนักบินอวกาศเนี่ยประจำการอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วแต่ทีนี้เองเนี่ยจุดประสงค์ในการทดลองในครั้งนี้เนี่ยนะครับเขาอยากรู้เหลือเกินนะครับผมว่า ถ้าสัตว์เนี่ยไปอยู่บนอวกาศเนี่ยจะสามารถสืบพันธุ์ได้ไหมนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยในคราวนี้นะครับผมจะต้องการส่งลิงไปเพื่อให้มันไปสืบพันธุ์ในอวกาศนั่นเองนะครับผมหรือเรียกได้ว่าส่งลิงไปสะบรึมหึมหึมในอวกาศนะครับผมฮะนี่เรื่องจริงปะเนี่ยอย่างกับเรื่องเอาแบบเรื่องฮามานะครับผมแต่จริงๆนี่คือเรื่องจริงนะครับผมเพราะว่าการทดลองครั้งนี้เองเนี่ยแม้ว่ามันจะดูฮาถูกป่ะโอ้ส่งลิงไปเอากันบนอวกาศเพื่อดูว่าจะสามารถสืบพันธุ์กันได้ไหมคือมันไม่เคยมีการทดลองจริงเกิดขึ้นมาก่อนนะครับผมแล้วก็นักวิจัยเนี่ยก็คาดว่าสัตว์ที่มันมีขนาดใหญ่ขึ้นมาจะมีปัญหาในการขยายพันธุ์บนอวกาศอย่างแน่นอนเหตุผลหลักๆเนี่ยก็คงจะเป็นสภาวะไร้แรงโน้มถ่วงนั่นเองนะครับคืออ่ะหนึ่งเลยเราสามารถมีเพศสัมพันธ์กันแล้วเนี่ยโอ้เราสามารถสืบพันธุ์ผสมพันธุ์กันละแต่พอหลังจากนั้นเนี่ยเฮ้ยอสุจิในสภาพแบบไร้แรงโน้มถ่วงเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผมหรือว่าแบบการผสมพันธุ์ที่อยู่ในสถานะแบบนั้นมันจะเป็นยังไงเด็กที่อยู่ในท้องเนี่ยมันจะสามารถแบบออกมาได้ไหมนู่นนี่นั่นมีคำถามอะไรมากมายต่างๆนานาที่มันตอบได้ยากและทางเดียวที่รู้ได้เนี่ยก็คงจะเป็นการต้องทดสอบจริงๆนั่นแหละครับและลิงเองเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นสัตว์ที่มีความใกล้เคียงกับมนุษย์มากๆนะครับผมเพราะฉะนั้นเองเนี่ยการทดลองนี้จะให้คำตอบอะไรหลายๆอย่างได้กับมนุษย์เลยนะครับผมแล้วก็อาจจะเป็นหนึ่งในกุญแจสำคัญเลยนะที่จะทำให้มนุษย์เนี่ยนะครับผมกลายเป็นเผ่าพันธุ์อารยธรรมอวกาศได้ในอนาคตอาจจะต้องมีภารกิจที่แบบเฮ้ยส่งคนเดินทางไปยังต่างดาวเพื่อไปตั้งรกรากเงี้ยถูกไหมในระหว่างเดินทางอาจจะต้องมีการขยายพันธุ์ข้อมูลตรงนี้ก็เอามาช่วยได้เลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเองเนี่ยผมคิดว่าประโยชน์ที่ได้มาจากการทดลองในครั้งนี้มันจะมีประโยชน์แบบโอ้เท่าทวีคูณเยอะมากๆเลยนะครับผมก็ถือได้ว่าเป็นโครงการที่น่าสนใจมากๆหากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยนะครับผมแล้วก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะได้ความรู้จากคลิปนี้ไปนะครับหากท่านผู้ชมมีข้อเสนอแนะหรือมีอะไรยังไงตรงไหนเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาได้เลยนะครับแล้วก็ก่อนจะจากกันในวันนี้เนี่ยนะครับผมผมเองเนี่ยนะครับก็รู้ดีว่าคนที่ชอบดู Mystery World อย่างช่องเราเนี่ยเราก็ต้องชอบหาความรู้อยู่แล้วถูกไหมแล้วทีนี้เองเนี่ยโลกณปัจจุบันเนี่ยนะครับผมมันก็เคลื่อนที่เร็วมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเองก็อยากให้ทุกคนเนี่ยอย่าหยุดที่จะเรียนรู้แล้วก็อย่าหยุดที่จะหา skill ใหม่ๆนะครับผมวันนี้เองเนี่ยก็เลยมีเว็บหนึ่งมาแนะนำนะครับเป็นเว็บคอร์สเรียนออนไลน์ที่เป็นคอร์สเรียนออนไลน์ที่น่าสนใจมากๆนั่นก็คือ Future Skill นั่นเองนะครับผมมีทั้งเรื่องของแบบ Business นะครับอยากหาทำธุรกิจก็มีเรียนเหมือนกันนะครับผมหรือ Creative เนี่ยอยากรู้ตัดต่อวิดีโอเป็นยังไงวาดรูปทำยังไงทำ ทรี ดี ยังไงก็ลองไปดูได้นะครับผมแล้วก็ถ้าอยากเรียนเรื่องการเขียนโค้ดเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็มีคอร์สฟรีให้ลองเรียนด้วยแต่ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยนะครับผมเฮ้ยรู้สึกว่าอยากจัดเลยเนี่ยนะเราก็มีโค้ดมาให้ด้วยนะครับผมเป็นโค้ดลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสำหรับแพ็กเกจบุฟเฟ่เนี่ยหนึ่งปีคุณจะเรียนกี่คอร์สก็ได้เอาเท่าที่คุณไหวนะครับผมแต่อย่าหักโหมเกินไปไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเราจะ burn out นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเรียนหนึ่งปีนะครับผม เก้า พันเก้าร้อยสี่สิบแปด บาท ถ้าใช้โค้ดของเราเนี่ยเหลือเพียง สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ บาท กับโค้ด เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ แล้วก็ตามด้วยคำว่า mystery นะครับผม M Y S T E R Y แล้วก็ตามด้วย W นะครับผมใส่เข้าไปเนี่ยนะครับหรือว่ากดที่ลิงก์ด้านล่างอยู่ใน description เลยก็ได้จะได้ไม่ต้องมาใส่เองนะครับแล้วก็มีอันนึงถ้าแบบโอ้ยอยากเรียนแค่บางอันไม่ต้องบุฟเฟ่ก็ได้เนี่ยก็คือโค้ด เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ M Y S T E R Y W แล้วก็หนึ่งนะครับผมอันนี้สำหรับซื้อคอร์สปกติที่จะซื้อแบบคอร์สใดก็ได้คอร์สหนึ่งเนี่ยมันลดอะไรเท่าไหร่ไม่รู้แต่ถ้าใส่โค้ดนี้ไปด้วยหรือกดตามลิงก์ข้างล่างก็จะลดเพิ่มอีกหนึ่งร้อยเลยนะครับผมก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ